เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เคลื่อนที่ไปหาประชาชนถึงที่ พบการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การให้ความรู้อบรมอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน การจับฉลากรับเครื่องอุปโภคบริโภคในราคาถูก เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน พร้อมการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี กำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่สาม วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่สี่ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
งานนี้พลาดไม่ โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนร่วมทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนาเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อปลูกฝังให้เด็กนักเรียนเกิดความสนใจในพระพุทธศาสนาและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปครับ นางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนักเรียนทุกระดับชั้นร่วมกันประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ฟังพระธรรมเทศนาและร่วมเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดคลองสายบัวเนื่องในวันวิสาขบูชา โดยนางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ทางโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาขึ้นเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนเกิดความสนใจในพระพุทธศาสนาตลอดจนพุทธประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีทางพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ประกอบกับนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมีนโยบายให้โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมหรือกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังให้นักเรียนเกิดความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศไทยโดยให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมต่างๆทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนเพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งทางโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ขานรับนโยบายดังกล่าวพร้อมกับดำเนินกิจกรรมที่เน้นปลูกฝังให้นักเรียนเกิดความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน รวมถึงการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีและวันสำคัญของไทยเพื่อให้นักเรียนเข้าร่วม โดยเฉพาะกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาทางโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดกิจกรรม ในวันสำคัญของศาสนาเช่น วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาวันมาฆบูชาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำเพื่อปลูกฝังให้เด็กนักเรียนเกิดความสนใจในพระพุทธศาสนาตลอดจนพุทธประเพณี ที่สืบปฏิบัติสืบทอดกันมาและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีทางพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้วันวิสาขบูชานับว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่สมเด็จพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกันคือ ในคืนวันเพ็ญ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมการเกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ยิ่งสำหรับกิจกรรมในวันวิสาขบูชาซึ่งชาวพุทธจะนิยมมารวมตัวกันเพื่อจัดพิธีทำบุญใหญ่หรือจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศล ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเช่น เข้าวัดบำเพ็ญกุศล ถือศีลฟังธรรมและเวียนเทียน ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเรกชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ